ข่าวเด็ด789 เสกสรรลั่นซ้อมใต้ไม่มีปัญหา คนไม่ยอมคนเสกสรร อ.ขวัญเมือง เผยการเตรียมตัวฟิตซ้อมในไฟต์นี้ จะทำการซ้อมที่บ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราช มีคู่ปล้ำคู่ลงนวมอย่างขุนพลน้อยสอสมหมาย ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆ สภาพร่างกายไม่มีปัญหา พร้อมที่จะแลกเดือดกับกุหลาบดำสจเป๊กอุทัยในศึก muaythai 7สี วันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนี้ ขอให้แฟนมวยสบายใจได้ มั่นใจเกมการชก เบียดถึงเงินถึงดีการแน่นอน ก้องไกลคว้ายอดมวยกกท.เป็นไปตามคาดก้องไกลเอนนี่ muaythai ผงาดคว้ารางวัลนัก muaythai อาชีพดีเด่น ของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยครั้งที่ 9 ประจำปี 2563 เพชรฉลูกัณฑ์ลั่นชั่งก่อนชก 1 วันไม่ชกแน่ ตามข่าวที่บอกให้ชั่งน้ำหนักก่อนชก 1 วัน การแข่งขันชกมวย จึงกลายเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบชัดเจน ผมไม่ให้โจโจ้เดชรัตน์ขึ้นชกในทุกกรณี muaythai เป็นศาสตร์และศิลป์ ศิลปะและพละกำลัง กฎกติกาประเพณี ประพฤติปฏิบัติกันมาต่อเนื่องมายาวนานโยธินเซ็งชวดชกสมิงดำ เดิมที่โยธิน FA Group มีโปรแกรมขึ้นชกศึกเจ้า muaythai วันเสาร์ที่ 25 กันยายนนี้ดวลกับสมิงดำฉออาจารบุญ แต่ทางตีที่เด็ด 99 ที่เอ็นดูโยธินเสมือนน้อง ได้มีการแย้งกับทีมงานทำไมถึงให้โยธินต่อสมิงดำตั้ง 2.5 ปอนด์ในพิกัด 124.5 กับ 127 ปอนด์ทำให้ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ถอดโยธินออก โดยมีข่าวว่าเอาสมิงดำไปเจอกับรณชัย 126 ปอนด์วันเสาร์ที่ 18 กันยายนนี้แทน แต่ทางรณชัยก็เผยว่ายังไม่ได้รับแจ้งจากทางต้นสังกัด ล่าสุดทางทีมงานกลุ่มพลังใหม่ประสานไปยังหนุ่มน้อย จะเอาป้อมเพชรมาเจอกับโยธิน แต่ป้อมเพชรยังไม่เข้าค่ายฝึกซ้อมเลย จึงยังไม่สรุปว่าโยธินจะได้ชกหรือไม่ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน